อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่พลาดเวลาเราอัพวิดีโอตอนใหม่นะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ั บผมฟัตเตอร์เดย์ครับ
ผมแอดโมครับ
วันนี้เราจะมาแถลงการเกี่ยวกับ Buddyfight ในช่วงกลางปี
สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่จุดไหนดีครับ
อ่ะขอพูดถึงเรื่องเกียนเซียนการ์ดก่อนนะครับ
อ่าเป็นรายการ
รายการของ บัดดี้ไฟท์ที่เล่าถึงเรื่องของชินบัดดี้ไฟท์ในภาคมังงะที่จะมีในเรื่องแตกต่างจากอนิเมะ จะเล่าไปจนถึงในเรื่อง booster ชุดสุดท้ายของภาคนี้เลยครับ
ใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามไว้นะครับ ที่ YouTube Channel Kidzncardz Channel ครับผมรายการเกรียนเซียนการ์ดครับผม เราจะได้รู้ทุกความเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างๆนะครับ แล้วก็รายละเอียดของเนื้อเรื่อง Buddyfight มังงะด้วย
ผม
จบจากรายการของเกรียนเซียนการ์ดแล้วเนี่ย เราจะได้รู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย เราจะมีสินค้ามานำเสนอด้วยนะครับผม ก็จะมีตารางการออกสินค้าในช่วงกลางปีครับ
เปิดมาที่ชุดแรกในเดือนพฤษภาคมก่อนนะครับ
ครับผม
เป็น booster collabo booster แรกของประเทศไทยนะครับ
Road to Bio Dungeon นะครับ เป็น booster ที่จะเป็นชุดเสริมของ Collaboration นะครับ เฉพาะประเทศไทยเท่านั้น
ประเทศไทย
Exclusive มาก ๆ นะครับผมก็จะเป็นแบบละ หนึ่ง ใบต่อกล่องนะครับผมก็ซื้อ
ใช่ครับ
สี่ กล่องเนี่ยก็คือเอาไว้จัด deck ผสมกับตัว
Full Deck
Trial Deck ที่ออกมาก่อนหน้านี้ คุณก็จะได้ deck Collaboration แบบสมบูรณ์ อันนี้จะเป็นชุดเสริมชุดแรกนะครับผมของ Ragnarok แล้วก็รวมกับตัวโคนันที่เคย
ใช่
วางจำหน่ายมาแล้วด้วย อ่ะรายละเอียดของตัวสินค้านะครับมีอะไรบ้างครับ
อ่าอย่างแรกก็จะเป็นการ up class ของพวก monster class นะครับ เป็นคลาสสองแล้ว มี skill มากมายให้เล่นในชุดนี้
ครับ
อ่าแล้วก็ในชุดนี้จะ Exclusive นะครับ จะมีการ์ดแฟกพิเศษ Bio Dungeon ครับ ตามชื่อชุดเลย
Bio Dungeon เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Lost World เลยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยน flag
เปลี่ยน flag
จากเดิมเนี่ย flag ของ collabo
กลาย
พอเราใช้
Bio Dungeon
อ่า Bio Dungeon ที่ใส่ไว้ใน main deck นะครับเปลี่ยน
อ่า
flag เหมือน Lost World เลย
ใช่ แล้วก็จะเปลี่ยน deck
นะครับ เปลี่ยน deck นะครับก็จะเอา deck ของ Bio Dungeon Ragnarok เนี่ยเอามาเล่นนะครับผมโอ้โหอันนี้ก็คือเป็นการเปิด
เปลี่ยนอ่า นี่
สายใหม่นะครับของ Ragnarok ที่เอามา
ของแร็กนาร็อก
collabo นะครับก็จะเป็น Bio Dungeon ของ Ragnarok ที่จะมีอาชีพต่างๆนะครับโอ้โหอันนี้คือ
ใช่เลยครับ
skill โหดมาก
เปลี่ยนใหม่เป็นไปชื่อ Biolab นะครับ
ครับผมนี่ก็คือรายละเอียดสินค้าใน Collaboration เดือนพฤษภาคมนั่นเองครับ ถัดมาที่เดือนมิถุนาย
มิถุนายน
นนะครับมีสินค้าอะไรครับ
มี Buddyfight เอส ยู บี ศูนย์หก ครับ
อืม
Beyond the Age อ่าเป็นการกลับมาของมิคาโดะกาโอแล้วก็เพื่อนๆครับในตอนเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อ๋อก็จะมีแก๊งไกโตะ
ไกไกโตะ
ใช่ไหม
ฮาตุคุใช่เลยครับ
ทาสุคุก็มานะครับผมแล้วก็คานาตะ
คานาตะกาโอ
คานาตะนะครับกลับมาครั้งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าพัฒนาในเรื่องของ Buddy Monster ของเขาที่เก่งยิ่งขึ้น
อืม ใช่แล้วครับ
นะครับ มาทวงความยิ่งใหญ่นะครับจากภาครุ่นของรุ่นรุ่นคุณพ่อ
รุ่นเขาก็รุ่น X
อ่ารุ่นคุณพ่อนะครับผมเพราะว่าของตัวยูกะเนี่ยเป็นรุ่นลูกนะฮะ ชุดนี้ก็จะมาในเดือนมิถุนายนครับ
ใช่แล้วครับ
แค่นั้นยังไม่หมดเนาะรายละเอียดของตัวสินค้า
ในขีดขีดแรกจะเป็น Dragon World แล้วก็
นะครับ ครับ
Star Dragon World เป็นบัตแล้วก็อาโซล่าครับเป็นกาโอกับคานาตะ
บัตกับอาโซ อ่าก็จะเป็นขีดกองขีดหนึ่ง
อ่าขีดหนึ่ง
ถัดมาที่กองขีดสอง
ขีดสองก็จะเป็น
ไกโตก็จะ เป็น
Darknet Dragon World
ดักเน็ตดักกันเวิร์อบิเกล
อาบิเกลแล้วก็แจ็คไนท์ที่ทุกคนรอคอย
ใช่ครับ ทุกคนใช่ไหม
ทุกคนรอคอย
ทุกคนรอคอยนะฮะไม่ใช่แอดคนเดียวนะครับทุกคนรอคอยอ่าจากที่ว่าปีก่อนนี้แจ็คไนท์นะครับเป็นเรียกว่าเป็น meta game เป็นแชมป์ของประเทศด้วยนะครับผมแล้วมาชุดนี้ได้ของเสริมมาอีกก็รอติดตามนะครับมิถุนายน
ครับทุกคนรอคอยครับ เป็น แช มป์อ๋อ แล้วก็ในเดือนนี้ยังจะมี เอฟ ดี ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์แปด ขายด้วยนะครับ
เอฟ ดี ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด นะครับก็จะเป็น Fighter Deck ชุดพร้อมแข่งนะมี
ใช่ชุด
live counter พิเศษมี flag พิเศษให้ด้วย
มีแฟกพิเศษ
แล้วมีมาใน world ของอะไรบ้างครับผม
มีในของ World แรกจะเป็น Star Dragon World ครับของแจ็คไนท์
แจ็คไนท์อีกแล้ว
อ่าแจ็คไนท์ครับจะมีการ์ดพิเศษ
พร้อมเล่น เออนี่
รีบีให้มากมาย
โอ้สุดยอดครับผมก็คือเป็น Fighter Deck นะครับที่ออกมาเดือนเดียวกัน
ใช่ครับยู
กับตัวยู บี
บี ศูนย์ ศูนย์หก
ศูนย์หกนะก็คือพร้อมเลย
ซับ ซับกันเลย
พร้อมเลยครับใครที่แบบรอคอยคือไม่ได้ซื้อของหลักมาของแจ็คไนท์
ใช่
Fighter Deck ตรงนี้ตอบโจทย์ครับแล้วก็เติม
ใช่ครับ
ยู บี ศูนย์หก
ศูนย์หกเข้าไปโอ้โหครบพร้อมเล่น
แจ๋วเลย นะครับแล้วอีกหนึ่ง world ครับ
อ่า ส่วนศูนย์แปดจะเป็น Hero World สายเซตต้าครับ
กลับมาแล้วนะครับหลายๆคนรอคอยมากๆอ่าบางคนคือชุดหกสิบเก้าบาทห้าสิบเก้าบาทซื้อไม่ทัน
อ่า meta ยาวๆครับหาไม่ได้แล้ว
อันนี้เป็น Fighter Deck ครับและหลายๆคนรอคอย flag พิเศษของเขาด้วย
แฟกพิเศษ Hero World
นะก็จะมีพวกปั๊มทองพิเศษนะปั๊มเงินสีต่างๆนะครับที่หลายๆคนเนี่ยชอบที่จะสะสมนะครับตัว
มีครับผม ต้องต้องการ
flag พิเศษตรงนี้ด้วยนะครับมีเฉพาะใน Fighter Deck นะฮะ
ก็มีเฉพาะประเทศไทยด้วยนะ
ใช่ครับผมนะแล้วก็ live counter live พิเศษนะครับผมแถมให้นะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดสินค้าของเดือนมิถุนายน
ใช่ครับ มิถุนายน
ถัดไปครับผม
อ่าเป็นของเดือนกรกฎาคมนะครับ
กรกฎาคมครับมีอะไรบ้างครับ
มีชุด เอส เอส ที ศูนย์สอง ครับ Glory Variant ครับอ่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของ รุ่นในภาคชินนะครับที่การ์ดเสริมจะกลับมาของทุกคนเลย
ของทุกคนไม่ว่าจะเป็นของตัวยูกาเอง
อยู่กลับมาเพื่อน
ที่จะเป็นสายกาก้า
กาก้า จี อี โว
G Evo
พร้อมการ์ดใหม่
แม้ว่าจะเล่น G Boost ไปแล้วอ่ะก็จะมี
จีบูทแล้วอ่า
G Evo ที่เอามา
ใช่เลยครับ
support นะฮะผมโอ้โหเยี่ยมเลยนะครับ
แต่ในการ์ตูนอาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ยูกะเขาจะมี deck เก็บไว้ที่บ้านแต่ไม่เอามาเล่น
อืมอย่างนี้เองนะครับแล้วก็จะมีมังกรมิติ
มีมังกรมิติ
นะครับ
ของดีครับชุดนี้
แล้วก็จะมีมีมังกรมิติแล้วก็ต้องมี Lost World ด้วย
ใช่ครับ
ของเสริมของ Lost World นะครับใครๆ
ล็อต เหมือนของยูกะ Lost World ก็จะได้ลูกน้องนี่เข้ามาติดอยู่ใน Lost World หมดเลยในชุดนี้
โอ้โหเรียกว่าชุดนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมครับผม
ครับ
ถัดมาที่เดือนสิงหาคมครับ
ชุด เอส เอส ที ศูนย์สาม ครับชุด Revival Buddy ครับ
Revival Buddy นะครับผม
อ่าชุดนี้เรียกว่ากลับมากับรุ่นปู่
รุ่นปู่ เพราะว่า
การ์ดเก่าตั้งแต่ห้าปีก่อนได้กลับมาคืนชีพ
โอ้ก็คือจะเป็นเรียกว่าเอาตัวการ์ด
ตัว
art เดิม
ใช่ครับ
นะเอามาอัปเกรดตัว text การ์ดใหม่นะครับผมเรียกว่าแล้วก็เติมชื่อเป็น
ใช่อัปเกรดใหม่
รี บี
รี บี บี ใช่ครับ
Rebuddy นะครับผมก็จะทำให้ตัวการ์ดเก่าเนี่ย
แล้วก็ เล่นเล่นได้แล้ว
พัฒนาอ่ากลับกลับมาพัฒนา deck เก่าๆเนี่ยให้กลับมาสู่ meta game กันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
มีอะไรบ้างครับตัวเด่นๆ
เด่นๆนี้ต้องของกาโอนะครับ
กาโอ
รีไววัลมาทุกตัวเลย
มีดัมบังเกอร์ดากอนใช่ไหมครับดัมก็มา
บัดดี้ดำก็มา เบาก็มา
เบลดากอน
แล้วก็บัต
บัสซือก็มาครับผมก็เป็นรีบี
อ่ามาหมดเลยครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าชุดนี้เนี่ยรวมตัวเหล่าตัวละครหลักๆของ Buddyfight
อ่า ของกะใช่
ใครที่เคยติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกนะครับผมพลาดไม่ได้เลยนะครับชุดนี้คือทำให้
ครับ
deck เก่าๆที่เราเคยเล่นเลยเคยสนุกกลับมาเก่งเลย
กลับมา เล่นได้อีกรอบ
นะชุดเดียวเก่งเลยนะครับผมนี่คือ
ก็
เอสเอสพีศูนย์สาม
เอสพี ศูนย์สามอ่าชุดนี้ไม่จบเท่านี้ครับยังจะมีการ์ดของ
นะครับผม
เอส เอส พี ศูนย์ สี่ อีกสองใบให้ด้วยนะครับ
แถมมาให้อีก
ใช่แล้วสองใบครับ
อ่าการ์ดจากอนาคต
การ์ดอนาคต
อ่านี่ก็คือ
ก็จะ
ชุด เอส เอส พี ศูนย์สาม ที่เติมของเข้ามาให้ด้วยโอ้โหพิเศษมากๆนะครับผมใครที่
ใช่เลยครับ
ติดตามตัว Buddyfight นะครับผมชุดนี้ก็คือไม่ควรพลาดเลยใครที่มี
พลาดไม่ได้เลย
deck เก่าๆนะครับเตรียมเตรียมเตรียม
อ่า
deck เอาไว้เลยนะครับผมเพราะมันจะมีพวกอะไร เอส โมไดก็มี
แต่โหกลับมาเหมือนกันครับ
กลับมาหมดเลยอ่า ต่อมาครับเดือนกันยายนครับผม
เดือนกันยายนก็มาถึง Climax Booster ชุดสุดท้ายครับ Ultimate Unite ครับ
ครับผม Ultimate Unite เป็นชุดท้ายของภาคชิน
ภาคชินใช่แล้วครับ
นะภาคชินมังงะนะครับผมชุดนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ชุดนี้หลักๆเลยสาม world ครับเริ่มมาที่ world แรก จะเรียกว่า Dragon World เต็มตัวก็ไม่ค่อยจะได้ <laughs> ใบนี้
เพราะว่าเป็น
มันอยู่ได้ทุก world
อยู่ได้ทุก world นะครับผม
แต่ว่าสามารถใช้ G Boost ทุกสายได้แล้วในชุดนี้
มี G Boot Base G Boot View G Boot Craft
G Boost ครับ แล้วก็เป็น G Boost X
G Boot X โอ้โหนี่คือร่างสุดยอด
โอ้ เก่งมากน่าสุดยอดกาก้า
ร่างสุดยอดของกากานะครับผมและตามมาอีกติดๆครับกับ
ของไทม์ดากอน
ตัวละครไทม์ดากอนที่หลายๆคนรอคอยครับ
อ่าชื่อว่า Over God Ray ครับ
ครับผม
มีความสามารถที่หยุดเวลาทั้ง turn แทนแล้วครับแทนที่จะหยุดครั้งเดียว
ไม่ไม่ใช่ back attack phase ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วหยุดทั้ง turn เลย
ทั้ง turn เลยอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าหยุดเวลาของจริงๆเลยนะฮะตัวบอสของภาคนี้เลย
บอส อ่าใช่แล้วครับ
นะครับผมเห็นว่ามีตั้งสิบสองคลิ
สิบสองคีแต่พลังศูนย์
แต่พลังศูนย์ทำไมกันนะ
defense ศูนย์ ไม่เป็นปัญหา
ทำไมครับ
เพราะมันตีผ่านช่องกลางได้ครับ
ตีผ่านช่องกลางแล้วก็เอาสิบสองคลิไปฟาด
<laughs> ชาโดไดใช่แล้วครับ
ผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมทีเดียวเรียกว่า
น็อกเลย
แทบจะแพ้เลยนะฮะแล้วก็ยังไม่หมดครับผมมาอีกตัวละครหนึ่งครับ
อ่าตัวประจำภาคนี้เลยครับ
ครับผมใครที่
กิมมิค Triple Buddy
Triple Buddy ครับเป็นคนเดียวของภาคเลยที่เขาสามารถทำได้ครับภาคนี้เขาจะได้พลังของ Dragon Force
ดราก้อนฟอร์ส
นะ
สืบทอดมาจากกาโอครับแต่เปลี่ยนเปลี่ยนเก่งขึ้นเป็นดรากอตฟอร์ส
โอ้โห
ไม่ก้อน
Dragon Force โอ้โหอันนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะครับปลดปล่อยของจริงนะฮะของจริง
ดรากอต ปลดทุกอย่าง
แล้วก็จะมีการ์ดอื่นๆอีกมากมายนะครับที่
อ่า
น่าสนใจของชุดนะเป็นชุดนี้หลังจากจบชุดนี้แล้วหลายคนก็อุ้ยจบภาคแล้วแต่ของประเทศไทยยังไม่จบนะครับผมเรียกว่าเดี๋ยวเราจะมีภาคใหม่
ในชุดนี้
ภาคใหม่นี้จะทำเฉพาะของประเทศไทยเท่านั้นนะครับ โดย spoil ให้นิดนึงนะครับ จะเป็นการ re จักรวาลใหม่ เป็น ยุคกาโออีกครั้งหนึ่งนะครับผมรับชมการ์ตูนกาโอกันอีกครั้งหนึ่งบางคนที่ไม่รู้จักบัดดี้ไฟท์เลย เด็กๆไม่รู้จักบัดดี้ไฟท์เลยนะครับผมสามารถเข้ามาเริ่มใน
อืม
format นี้ได้นะครับผม
เมื่อผมชมการ์ตูนก็มาดูมาเล่นได้ก็ได้ความเดียวรู้สึกเดียวกัน
ใช่ครับผมเราจะกลับไปเริ่มที่
โอ้
ที ดี ศูนย์ หนึ่ง บี ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับ
อืม
แล้วก็จะไม่ได้เอามาปนกับตัวจักรวาลของภาคชิน
เก่าอ่า
นะครับ เราจะเริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดใหม่ๆ ที่เราวาดเองในประเทศไทย คิดเทคเองโดยคนไทยนะครับ ที่เรามีทีมงาน create ตรงนี้มาให้
อืม
นะครับ การ์ดที่มีการเปลี่ยนแปลงเทคก็มีนะครับ แม้ว่าจะเป็น art เดิมก็ตาม
อ่าใช่
อ่า อันนี้เราจะแยก format เลยนะครับผม อันนี้คือ spoil กันให้รู้กันก่อน แต่เดี๋ยวมีภาพอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะมา spoil ที่เพจไทยบัดดี้ไฟท์นั่นเองครับผม เรียกว่าเป็นภาค New Dimension
นี่บัต อ่า
เป็นอีกหนึ่งจักรวาลของ Buddyfight นั่นเองนะครับ
บัดดี้ไฟ
อันนี้เป็นจักรวาลของ ของของประเทศไทยที่เราทำเองนะแต่ว่าการ์ตูนรับชมได้เหมือนเดิมครับผม
<laughs> จากวันไทย แล้วของชุดภาคชินนี่แล้วก็ยังไม่ได้ทิ้งใช่ไหมครับ
ยังไม่ทิ้งครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันแยกเป็น format
อ่า
ใครที่เคยเล่นการ์ดไฟท์แวนการ์ดมา ก็จะรู้ว่า อ๋อเดี๋ยวมันมี
อ๋อ
format เรียกว่าพรีเมียม
พรีเมียม
แล้วก็จะมี V Standard Buddyfight เหมือนกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะกลับไปสู่ยุคแรก
จัดให้
แต่ไม่ใช่เหมือนเดิมสักทุกอย่าง เพราะจะมีกฎกติกาการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
อืม มีกฎใหม่
เพราะที่นี่เซิร์ฟเวอร์ไทย
อืม
เรามีกฎของเราครับผม เตรียมติดตามกันให้ดีๆนะครับผม
ติดตามรับชม
เราทำต่อกันอีกยาวๆนะฮะ ต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมการแข่งขัน
กรรมการแข่งขัน
อ่ะก็จะมีตารางการแข่งขันมาให้ดูนะครับ ว่าปีนี้เราจะเปิด season การแข่งขันรายการพวกเริ่มจากแข่งเก็บ seed player
ซีเพเยอร์
อ่าตัว seed player นะครับก็จะเปิดฤดูกาลจาก
เดือนมีนา
งานใช่ครับเดือนมีนาคมนะครับผม
คม อ่าบิ๊กเฟส
งาน Big Fest นะครับเปิดฤดูกาลเสร็จแล้วก็เริ่มที่จะเก็บโควต้า
เก็บ เพื่อเข้ามาแข่ง
ใช่ครับ
ในงานใหญ่ของประเทศไทยประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่เดือนพฤศ
อ่าซึ่งชิงแชมป์ประเทศไทยครับก็ mark ไว้เลยนะครับเดือนสิบซึ่งสิทธิ์การได้เข้าแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยคุณจะต้องมีสิทธิ์ seed player
ซีเพเยอร์
ถึงจะเข้าร่วมได้เท่านั้นนะครับแล้วเราก็ต้องไปชิงสิทธิ์ seed player จากการแข่งขันที่ต่างๆนะครับเป็น Regional ก็ดีนะครับผมหรือการแข่งขันของ
ตาม
Shop Tournament ตามร้านนะครับที่เขาได้สิทธิ์โควต้ามาแล้วนะครับผมก็ไปตาม
อ่าตามร้านค้า
การแข่งขันกันได้นะครับผมได้สิทธิ์ Seed Player ซึ่ง Seed Player ในปีนี้ครับพิเศษกว่าปีก่อนๆนะครับเราจะมี
อ่า
Gold Seed แล้วก็ Silver Seed
ซิลเวอร์ซีด
อ่า Gold Seed นะครับงานใหญ่ ถ้าได้ Gold Seed ขึ้นไปนะครับคุณจะเข้ารอบลึกของรอบทันทีเลยนะครับผมก็รอบคัดเลือกของโซน
ทันทีเลยอืม
Thailand Championship เนี่ย นะครับก็จะเป็นการแข่งขันของ Silver Seed กันก่อนนะครับแล้วก็ไปเจอกับ Gold Seed ในรอบลึกเลยนะครับใครได้
โอซีด
Gold Seed ในช่วงปีนี้นะครับเรียกได้ว่าได้เปรียบคู่แข่งแน่นอนครับก็อย่าลืมติดตามกิจกรรมการแข่งขันต่างๆกันให้ดี นอกจากกิจกรรมการแข่งขันแล้วนะครับ เรายังมีการแข่งขันใน Discord ด้วย
ใช่ครับ ประจำของเพจ
นะครับผม
Buddyfight ครับ ก็จะมี
อืม
Discord ลงแข่งทุกเดือนเก็บแต้มแล้วก็การ์ด promo ต่างๆนะครับ สามารถติดตามได้ที่เพจไทยบัดดี้ไฟท์นะครับ
กิจกรรมการแข่งขันมีอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านการ์ดหรือว่าใน Discord นะครับเค
อ่าครับผม
เค Remote Fight ใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมนะครับผมก็
สามารถเข้าร่วมได้เลยครับ
สามารถเข้ามาจอยได้นะครับ เรามีกิจกรรมอย่างนี้ทุกเดือนครับผม ใครไม่สะดวกไปร้านการ์ดเล่นอยู่บ้านก็ได้ขอแค่คุณมีกล้องถ่ายนะครับ
อืม
มุมการถ่ายดีๆนะครับผม
อ่า
คุณก็สามารถร่วมกิจกรรมการแข่งขันกับเพื่อนๆทั่วประเทศได้เลย ต่อไปก็จะเป็นของสนับสนุน
ร้านค้า
ร้านค้านะครับ ก็จะมีจัดส่งไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน
โปรโม
โปรการแข่งโปร
แข่งขันโปรโมการขาย
การขายนะครับ ก็คือคุณที่จะซื้อสินค้านะครับ ถ้าคุณไป pre-order กับร้านค้า ซื้อสินค้ากับร้านค้า คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษที่ไม่สามารถหาได้จากช่องทางจำหน่ายอื่นๆ
อ่า
เช่น ไปซื้อใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ
ก็จะไม่มี
ก็จะไม่มีโปรโมชั่นนี้นะครับผม ร้านค้าร้านการ์ดจะมีเท่านั้นนะครับ แล้วก็กิจกรรมการแข่งขันตามร้านค้าก็ติดตามเอาไว้ให้ดีๆเพราะ promo เราอัปเดตทุกเดือนครับผม
ประจำเดือนครับผม
นอกจากจะมีกิจกรรมต่างๆเหล่านี้แล้วเรายังมีเรียกว่า channel ต่างๆ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ
อ่าครับผม บัดดี้ไฟท์
Buddyfight นะคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อการ์ดไฟท์
มีช่อง การ์ดเกมบอยแบนด์
การ์ดเกมบอยแบนด์
มิวเทชันอ่า
มิวเทชันครับ Abyss Maker นะครับ และอื่นๆอีกมากมายครับ แล้วก็ช่องของ Kidzncardz Channel เองก็มีคอนเทนต์
อ่ากินการ์ดก็ลงให้ดู
ของตัว Buddyfight นะครับ เรามีทั้งรีวิวสินค้า Deck Profile
อืม
นะครับ แล้วก็ยังมีดวลการ์ดนะครับ ที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับผมก็มาติดตามกด Subscribe เอาไว้กันให้ดีๆครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเลยครับ
ครับ
มีคลิปใหม่ปุ๊บคุณเข้ามาดูได้
ติดตามข่าวสารได้แน่นอน
ใช่ครับผม ต่อมาครับก็คือช่องทางการ
ช่องทางการรับข่าวสาร
รับข่าวสารอันนี้พลาดไม่ได้จริงๆครับ
บัดดี้ไฟท์
ก็คือเพจ Facebook
เพจหลักเลยไทยบัดดี้ไฟท์ครับ
ไทยบัดดี้ไฟ อ่าไทยบัดดี้ไฟซึ่งที่นี่นะครับจะอัปเดตไม่ว่าจะเป็น spoil การ์ดใหม่ๆ
spoil การ์ดอ่า
นะครับผมข่าวการแข่งขันต่างๆนะครับผมแล้วก็มีเรื่อง
ใช่ครับ สินค้าแล้วก็มี
สินค้าเนื้อหาสาระต่างๆนะครับ
อืม
ที่เพจไทยบัดดี้ไฟก็จะอัปเดตเร็วที่สุดนะครับ เร็วที่สุดแล้วนะครับผม
อัปเดตก่อนที่อื่นครับ
ใช่ครับผม แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ใหม่ด้วยของ
เว็บไซต์ใหม่
Buddyfight นะครับผมที่นี่ก็จะรวบรวมข้อมูลของ Buddyfight ที่เรามีมานะครับรวบรวมไว้ที่นี่
อ่าครับผม
เรียกได้ว่าเป็นคลังเลยเป็นคลังคลัง
เป็นคลังเป็นคลังเก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลเลยใครอยากจะค้นหาข้อมูลต่างๆของ Buddyfight ไปเลยทีครับที่เพจ
<laughs> ค้นหาข้อมูลดูได้ที่ เพจ
ตัวเว็บไซต์ของ Buddyfight
เว็บไซต์ไทยบัดดี้ไฟท์
อ่าไปติดตามกันให้ดีนะครับผม แล้วยังมีช่อง TikTok ด้วยนะ
อ่ามีช่อง ใช่ครับ TikTok นี่ลงคลิปแทบจะทุกวันนะครับ
ใช่ครับก็ยังมีคลิปต่างๆที่น่าสนใจของ Buddyfight นะครับต่อเนื่องเลยนะครับก็กด ที่ TikTok เอาไว้นะครับผมอืม
Subscribe TikTok ชื่อว่าไทยบัดดี้ไฟท์การ์ดนะครับ
อ่าก็อย่าลืมนะครับ
อืม
เข้าไปกด follow ไว้ให้ดีครับที่ช่อง TikTok นะครับผม แล้วก็ยังมีอีกช่องหนึ่ง
ช่องสุดท้ายแล้ว
ก็คือ
ช่องทางไลน์แอดนะครับ
ไลน์แอด ไลน์แอดนะครับผมตัวนี้สำคัญมากครับผมก็คือ ไลน์ แอดเนี่ยใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนนะครับรีบสมัครเป็นเพื่อน นะครับเพราะว่า สิ่งที่คุณจะได้รับพิเศษกว่าที่อื่นเลยคือการได้รับการ์ด promo คูณสองนะใครที่เป็นเพื่อนกับ
ติดตามไลน์แอด จะได้การ์ดการ์ด promo เพื่อน
Buddyfight ของเรานะครับผมที่ ไลน์ แอดนะครับเวลาเราไปกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆถ้าคุณไป add หน้างานคุณจะได้แค่หนึ่งใบ
หนึ่งใบครับ
แต่ถ้าคุณเป็นเพื่อนอยู่แล้วแล้วคุณจะได้รับคูปองมาก่อนหน้า
โอ้
คุณไปยื่นให้
จะได้รับสองใบ
คุณจะได้สองใบเลยไปวันเดียวได้สองใบคูปองคุ้มมากเพราะฉะนั้นต้องรีบ
โอ้โห มันคุ้มมาก
add ไลน์ไปเลยนะครับผมสำหรับการแถลงการณ์ Buddyfight
ครึ่งปี
ในช่วงกลางครึ่งปี
สองพันยี่สิบสาม
ก็จะมาประมาณนี้นะครับอย่าลืมติดตามเอาไว้ให้ดีเพราะเดี๋ยวจะมีข่าวสารช่วงครึ่งปีหลังที่คุณไม่ควรพลาดนั่นเองครับผมสำหรับผมไฟเตอร์เดย์ครับ
ประมาณนี้ครับ อ่า ผมแอคโนครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ